ครับ สวัสดีครับ ครับผมในคลิปนี้ก็ มาเบิ่งเรื่องราวของ ไฟจุดบุหรี่นะครับ ของ Mazda 2นะครับผม ไฟอเนกประสงค์นะครับนี่ครับ ไฟจุดนี้นะครับ ไฟจุดนี้นะครับ ไฟอเนกประสงค์ ของ Mazda 2นะครับ ครับ Mazda 2ก็คือ พอดีผมจะติดกล้องนะครับ ติดกล้อง พอเสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับ ไฟบ่ติดนะครับผม ไฟอเนกประสงค์นะครับ ไฟจุดนี้ก็ เฮาก็เอาไว้จะใส่หลายๆอย่างนะครับ ไว้ถ้า เสียบ กล้อง ไว้ถ้า ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เวลาเฮาเดินทางไกลนะครับ ช่องนี้ก็ถือว่าจำเป็นนะครับจำเป็นใน การเดินทาง จุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเฮาสิใส่ไฟในรถนี่เฮาต้องใส่ไฟจุดนี้นะครับ เพราะว่าของ Mazda 2นี่มันก็จะมีไฟจุดบุหรี่มันมีไฟอเนกประสงค์แค่หูเดียวนะครับ ในรถนี่ มีแค่ตำแหน่งเดียว มีแค่ ใส่คำว่าหูเดียวนี่แหละครับ <laughs> ภาษาอีสานนะครับก็จุดเดียวนี่แหละครับ ก็คือ หลังจากที่ผม ได้ เสียบเข้าไปแล้วมันไม่มีไฟมันบ่ล่ะ ผมก็ได้หาไล่หาเบิ่งว่า ฟิวส์ตัวใดที่มันขาดนะครับ ฟิวส์อเนกประสงค์นะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะ ผู้ใดใส่รถประเภทMazda 2นะครับ Skyactiv ของเขานี่แหละ ผมไล่ซื้อถือว่าหูในใจนะครับ ก็คือ ผมลองไล่มาแล้ว อยู่ด้านหน้ารถฟิวส์ด้านหน้ารถนี่บ่มีนะครับ ผมลองไล่ตั้งหน้ารถผมไล่แบบบ้านๆของผมนะครับ ผมจะเอาอุปกรณ์ของผมไล่เช็ค เบิ่งว่า มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ ผมก็เลยอัดคลิปขึ้นมาให้ ท่านใดที่ใส่รถMazda 2นะครับ จะได้แบบ เขาไม่ต้องไปให้ช่างไล่ให้ครับเขาสามารถไล่เอง เปลี่ยนฟิวส์เองซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ จุดเล็กๆ เสียเงิน10 บาทนี่แหละ ตัวละ10 บาทนี่แหละมั้งเขาขาย นะครับฟิวส์ตัวละ10 บาทนี่แหละ ผมก็ จะได้บอกตำแหน่งให้มันเร็วขึ้นให้เฮา ทำงานเร็วขึ้นนะครับหน้ารถนี่ทั้งหน้าด้านหน้าของเครื่องนี่ครับ มันบ่มีนะครับ บ่มีนะครับ ก็คือ เห็นนะครับฟิวส์ตรงนี้ จุดนี้ ฟิวในนี่บ่มีนะครับ มันสิบ่มี ไฟจุดบุหรี่นะครับคือว่า มันจะอยู่ด้านในนะครับ ด้านในในรถนะครับตรงนั้นเฮ้า ไม่ต้องไปเบิ่งเลยนะครับผม มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนี่ครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายของผู้โดยสารนะครับอยู่มองเหยียบเท้านี่แหละครับมองพักมอง ว่างเท้านี่นะครับเนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะครับอยู่ด้านซ้ายของ มองพักเท้าเลยนะครับนี่นะครับ ตำแหน่งใดนะครับก็คือตำแหน่ง นี่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ มันมีฟิวเมื่อกี้ตัวดอกเฮาก็ถ้าจำบ่ได้จำตำแหน่งบ่ได้เฮาก็ถอดเบิดสุดตัวเลยครับมันมีฟิวทั้งหมดเนี่ย6ตัวนี่ตัวนี้นะครับ มันหายไปเพราะว่าผมถอดออกนะครับ อยู่ตัวสุดท้ายด้านนี้นะครับนี่ด้านนี้ด้านนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟิวใส่เลยนะครับ ผมก็ซื้อผมก็ มาแล้วล่ะ นี่นะครับ เสียบปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ ว่าต้องใส่เครื่องมือยังหลายนะครับเพราะว่าฟิวมันบ่กี่โตนะครับผม นะครับติดขึ้นมาแล้วครับ เห็นไฟป่ะครับ กล้องก็ติดแล้วครับ ติดมีไฟนะครับ กล้องก็ติดขึ้นมาแล้วครับ นะครับ ก็มันเป็นอย่างสาเหตุที่มัน มักสิขาดจุดนี้นะครับหลายๆคนอาจจะฟิวมักสิขาดนะครับ ฟิวสิขาดเพราะอย่างนะครับ เพราะตัวเสียบเนี่ยครับอุปกรณ์เสียบมันนี่นะครับ เสียบมันเนี่ยตัวเสียบมันเนี่ย เวลาไฟบ่เข่านะครับไฟบ่เข่านี่อันนี้ผมแนะนำนะครับควรระวังอย่าหมุนนะครับ อย่าหมุนแบบอย่าหมุนตัวนี้นะครับอย่าหมุนจังซี่นะครับ อย่าหมุนให้มันรอบนะอย่าหมุนให้เป็นรอบนะครับ อย่าหมุนให้มันครบรอบ ขยับได้หน่อยๆนิดนึงนะครับขยับได้ซ้ำนี้นะครับขยับได้ซ้ำนี้นะครับ ขยับได้นิดนึงนะครับ เข้าหามหมุนแบบนี้นะครับถ้าหมุนแบบนี้แม่มันเฮ็ดให้ตัวเนี้ยด้านในเนี่ยมันไปส้นกันนะครับ ส้นกันปุ๊บอุปกรณ์ด้านในเนี่ยมันส้นกันเนี่ยเพราะว่ามันก็บ่ได้แค่ว่าแข็งแรงนะครับมันสิส้นกันมันใกล้กันนะครับ พอมันใกล้กันปุ๊บ เวลาเขาหมุนแห้งๆเสีย มันจะเฮ็ด ขั้วลบกับขั้วบวกเนี่ยส้นกันปุ๊บ มันก็จะเฮ็ดให้ฟิวขาดนะครับ จุดนี้เฮากะ ระวังนะครับผมเนี่ยเฮาเสียบเฮากะถอดออกมาแล้วก็เสียบยัดแห้งๆครับบางทียัดแห้งๆเลยนะครับห้ามหมุนนะครับห้ามหมุนให้ถอดออกแล้วก็เสียบเขาแห้งๆได้ครับห้ามหมุน ถ้าหมุนนี่ โอกาสที่สิให้ อุปกรณ์ตัวเนี้ย ครับตัวเนี้ยส้นกันเนี่ย เป็นไปได้สูงนะครับคือว่าเป็นไปได้สูงเลยนะครับผม เฮาให้เสียบเขาแห้งเอาเสียบเข้าไปแล้วก็ยัดแห้งๆก็ได้ครับถอดออกแห้งยัดเขาแห้งถึงก็ได้ครับตาหามหมุนครับผม ในคลิปนี้ก็ ผมก็ สรุป ไว้ประมาณนี้ครับการไล่ฟิวของ อเนกประสงค์ของ Mazda 2นะครับ ผู้ใดใส่ Mazda 2ก็ จะได้ฮู้ไว้นะครับ ว่าฟิวให้เฮาเบิ่งจุดแรกคือตรงไหนนะครับ ให้ไปเบิ่ง จุดด้านนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับมันมีฟิวแค่ทั้งหมด6ตัวรวม คือว่าทั้งหมด6ตัวแต่ว่าผมบ่ฮู้ว่ามันฟิวในนี่มันเอาไปใส่อย่างแน่นะครับ คือการที่ผมไล่หูเนี่ยพอผมมีเครื่องมือนะครับ ผมก็เลยนี่ครับเครื่องมือผมแบบบ้านๆนี่นะครับไล่ไปอย่างที่แล้วครับ ผมบ่ฮู้หรอกว่าฟิวแต่ละตัวมันเอาไปใส่หยังแต่ว่าผมสามารถที่สิ ไล่ได้นะครับ ไล่ได้ว่า ฟิวจุดใดขาดนะครับ ฟิวบ่องใดขาด ถ้าฟิวบ่ขาดบ่องใดเนี่ยเฮาคอยไม่ไล่เช็คอุปกรณ์นะครับ ผมสิมีวิธีไล่ของผมอยู่แล้วนะครับผม แบบ นี่แหละ สไตล์บ้านๆของผมนี่แหละ บ่ได้เบิ่ง อิหยังก็บ่ได้เบิ่ง อิหยัง รถแต่ละคันหรอกครับคือว่าเฮาฮู้จักวิธีไล่มันก็สามารถที่สิไปได้นะครับเดินไปในทิศทางที่บ้านใดเสียบ่เสียใดนะครับผม ครับผม ในคลิปนี้ก็ ผมจะสรุปไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าถืออย่างใดก็กดยกโป้แล้วครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็ สั่นกระดิ่งให้นำนะครับผมขอบคุณครับ